แนะนำตัวหน่อยครับผม
ทองพูนแจ้งทองครับ
ครับที่นี่ที่นี่ที่ไหนที่นี่
ที่ที่ไอ้ตำบลบ้านยางอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ
ครับวันนี้สั่งเครื่องสีข้าวจากใครมาครับ
จากช่างเบิร์ดครับ
อ่าเลือกเลือกมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับตอบโจทย์ได้ไหมครับ
ก็โอเคครับ
ข้าวเป็นไงเอ่ยดูข้าวเนี่ย
ข้าวสวยมากครับ
ข้าวสวยเอาข้าวมาดูหน่อยครับอันนี้เป็นไง แล้วข้าวมาดู เนี่ย
นี่ครับ
ปกติแล้วปกติสีที่ไหนครับ
ที่ที่หมู่บ้านครับผม
แล้วอ่าคุณภาพของผมอ่าพอเท่าโรงสีชุมชนได้ไหมครับ
ก็มันเบอร์ถ้าเบอร์หนึ่งก็โอเคกว่าครับ
ดีเอาโอเคกว่าใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าแล้วความเร็วในการสีนะครับ
ครับความเร็วเร็วมากครับ
เร็วมากนะฮะโอเค
ครับ
นะแล้วผมสอนการใช้งานเครื่องใช้งานเป็นยังไงไหมครับง่ายหรือยากครับถ้าเกิดเทียบกับที่ทั่วไป
ง่ายมากครับ
ง่ายนะ
แป๊บเดียวก็เป็นแล้วครับ
แป๊บเดียวเป็นไหมฮะ
ครับ
บางคนกลัวว่ากลัวของของนอกจะใช้ยาก
ครับ
ผมสอนให้ใช้ง่ายเนาะ
ครับผม
โอเคอันนี้สภาพเครื่องเป็นไงบ้างครับ
สภาพเครื่องโอเคครับ
ให้กี่เปอร์เซ็นต์ดี
เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ให้สักแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ๋อถ้าสิบให้แปดนะครับผม <laughs> เอาโอเคตรงนี้รับจ้างไหมครับรับจ้างสีไหม
รับจ้างครับผม
รับจ้างสีนะครับโอเควันนี้ก็อ่ะมีเพื่อนมาอีกเจ้านะครับผมวันนี้ผมนะครับผมช่างเบิร์ดนะครับขอบคุณลูกค้านะครับวันนี้ของจากชัยภูมินะครับสีข้าวหอมมะลิแล้วก็ข้าวเหนียวนะครับเป็นที่เรียบร้อยก็ถ้าใครอยากมาสีข้าวก็เชิญที่นี่ได้นะครับตามข้อความที่คุณพี่สมบูรณ์เดี๋ยวแจ้งไว้ครับผมวันนี้ผมช่างเบิร์ดสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ครับผม